แจ็คกี้ ชาเคอลีน ถอดใจอยากเลิกเป็นดารา ยื่นไป สามสิบ งาน ไม่มีแม้แต่ใครรับ หลังจากทำคะแนนแบบสุดๆ สำหรับนักแสดงสาวแจ็คกี้ ชาเคอลีน ที่ประกาศออกสื่อขอสมัครเป็นลูกสะใภ้เจ๊กุ้ง คุณแม่ของพระเอกหนุ่มร่วมช่องอย่างเกรทวรินทร์ด้วยคนจนแฟนๆต่างเชียร์เป็นเสียงเดียวกันว่าอยากให้ทั้งคู่คบหาดูใจกันจริงๆ จนล่าสุดสาวแจ็คกี้ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าหลังจากที่เธอได้ประกาศออกสื่อที่เป็นบอกว่าชอบเกรทวรินทร์นั้นทำให้คุณแม่ของเธอโทรมาว่าบอกว่าเราเป็นผู้หญิงอย่าไปจีบผู้ชายก่อน ก็บอกแม่ว่าคนมันชอบอะแต่แม่ก็บอกให้เบาให้แม่หน่อย ถ้ามีแฟนคงต้องเข้ากับแม่ได้แหละ มีคนมาจีบบ้างนะคะ แต่เขาเป็นสามีคนอื่น มีคนเข้ามาจีบนะ แต่ไม่มีใครได้ไปต่อ เพราะเขามีครอบครัวแล้ว กับอีกอย่างคือเป็นสามีคนใกล้ชิดมาก่อน และแจ็คกี้ฝันตั้งแต่เด็กเลยว่าอยากเป็นดารา แจ็คกี้มาเล่าด้วยรอยยิ้มในรายการ ซึ่งความฝันของเธอไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ซึ่งเธอไปแคสทุกงาน แคสวันหนึ่งน่าจะห้างานต่อวัน ไม่ได้เลยสักงาน งานแรกที่ได้คืองานภาพนิ่ง เลยกลับมาคิดว่าหรือ acting เรายังไม่ได้ ซึ่งเราก็ไม่เคยเรียนมาก่อน ทุกอย่างคือการเรียนณวันแคส มันใช้เวลาเรียนรู้ในทุกครั้งที่ไปแคส แต่แคสเยอะมากจนพี่ยามหน้าบริษัทบอกว่าไม่ต้องท้อนะหนู มาริโอเขาแคสมาตั้ง สามสิบ กว่างาน กว่าเราจะได้งานแรก เราก็คิดตอนนี้เราใกล้ สามสิบ ละ เลยมีกำลังใจ